สวัสดีครับ มาพบเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องสื่อออนไลน์เรียนรู้ได้ 24 ชั่วโมงสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับแนะนำนะครับหลักสูตรหนึ่งนะครับที่จะเข้ามานะครับช่วยให้ทุกคนนะครับสามารถเรียนรู้ออนไลน์นะครับในยุคสถานการณ์โควิดกำลังแพร่ระบาดแบบนี้นะครับ หลักสูตรนี้ชื่อว่าหลักสูตรพัฒนาอาชีพเพื่อการมีงานทำ Re-Skill Up Skill นะครับจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันได้มากน้อยเพียงไรสำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนรู้หลักสูตรนี้ต้องทำยังไงครับ เรามาพบกับหลักสูตรนี้ได้เลยครับ
สำหรับหลักสูตรเพื่อพัฒนาอาชีพ Re Skill และ Up Skill กลุ่มอาชีพความคิดสร้างสรรค์ หลักสูตรการทำแอพพลิเคชันเพื่อการค้าออนไลน์ โดยใช้ระยะเวลาตลอดหลักสูตรจำนวน 40 ชั่วโมง และมีจำนวนเนื้อหา 5 เรื่องดังต่อไปนี้ 1. แอปพลิเคชัน 2. เครื่องมือที่ใช้ในการจัดทำแอปพลิเคชันเพื่อการค้าออนไลน์ 3. กระบวนการจัดทำแอปพลิเคชันเพื่อการค้าออนไลน์ 4. กฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง 5. การเลือกรูปแบบและการตัดสินใจใช้ช่องทางเพื่อการค้าออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน ในหลักสูตรนี้ผู้ถ่ายทอดความรู้โดยนายไวยฤทธิ์ วิทยานารากูล กรรมการบริษัทลิตเติ้ลบีนซอฟต์จำกัด ผู้เชี่ยวชาญเนื้อหา ซึ่งในหลักสูตรนี้ผู้เรียนต้องมีระยะเวลาเรียน และฝึกปฏิบัติตลอดหลักสูตรไม่น้อยกว่า80%และมีผลการประเมินตลอดหลักสูตรไม่น้อยกว่า 60 ตามเกณฑ์ที่กำหนด และสามารถจัดทำแอปพลิเคชันเพื่อการค้าออนไลน์ได้จำนวน 1 แอปพลิเคชัน จึงจะจบหลักสูตรตามเกณฑ์ที่กำหนด การจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรการทำแอปพลิเคชันเพื่อการค้าออนไลน์ ในครั้งนี้เพื่อให้สถานศึกษาหรือผู้จัดกิจกรรมนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรดังกล่าว ประกอบด้วย 1. แผนการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรการทำแอปพลิเคชันเพื่อการค้าออนไลน์ 2. ตารางสรุปสื่อการเรียนรู้ประกอบการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักสูตรการทำแอปพลิเคชันเพื่อการค้าออนไลน์ 3. สื่อการเรียนรู้รูปแบบต่างๆ ที่จัดทำขึ้นเพื่อใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักสูตรการทำแอปพลิเคชันเพื่อการค้าออนไลน์ ได้แก่ ใบความรู้ คลิปวิดีโอ ใบงาน และแนวคำตอบ ทั้งนี้สถานศึกษาหรือผู้จัดกิจกรรมสามารถปรับปรุงหรือเพิ่มเติมเนื้อหา และสื่อการเรียนรู้ในการจัดการเรียนรู้ครั้งนี้ให้สอดคล้องตามความเหมาะสม ตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย รวมถึงสภาพความแตกต่างของผู้เรียน โดยให้เป็นไปตามโครงสร้างของหลักสูตรที่กำหนดไว้ สำหรับช่องทางในการใช้งานหลักสูตรการทำแอพพลิเคชั่น (Application) เพื่อการค้าออนไลน์ สามารถใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์และแอปพลิเคชันในระบบ Android โดยทางเว็บไซต์ให้พิมพ์ URL พัฒนา.nme.go.th/quickwin ซึ่งลิงก์การใช้งานผมจะแสดงในคลิปวิดีโอนี้ และทาง Play Store โดยค้นหาคำว่าต่อยอดอาชีพ และทำการติดตั้งก็จะสามารถใช้งานในรูปแบบแอปพลิเคชันได้แล้ว ซึ่งในระบบก็จะประกอบด้วย อีบุ๊ก คลิปวิดีโอใบงานใบความรู้ และ PDF ให้ศึกษาทดลองทำ
เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับ หลักสูตรนะครับที่ผมได้นำมาแนะนำให้กับทุกคนได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับ การสร้างแอพพลิเคชันเพื่อการค้าออนไลน์นะครับแอปนี้นะครับที่ทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้ได้จากหลักสูตรนี้ที่ผมได้มาแนะนำนะครับ เพื่อเป็นการต่อยอดอาชีพ Re Skill Up Skill ในยุคที่สถานการณ์โควิดกำลังแพร่ระบาดหากสนใจอยากเรียนรู้หลักสูตรนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์นะครับตามคลิปวิดีโอนี้ให้ทุกคนนะครับได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์นะครับ หรือจะไปเรียนที่กศน.นะครับได้ทั้งทั่วประเทศนะครับ สามารถเข้าไปเรียนที่อำเภอไหนตำบลไหนก็ได้นะครับ เขาจะจัดหลักสูตร Re Skill Up Skill ให้กับทุกๆท่านที่สนใจนะครับหากเรียนจบหลักสูตรแล้วก็สามารถที่จะรับนะครับใบเกียรติบัตรหรือว่าวุฒิบัตรนะครับ ประกอบรองรับการจบหลักสูตรนั้นๆนะครับ หากหลักสูตรนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและฝากเป็นกำลังใจให้กับผู้พัฒนาต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป EP ต่อไปจะมีหลักสูตรอะไรมาแนะนำอีกนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ